สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาบอกวิธีจำคำศัพท์ค่ะ ทีละสองคำนะคะ ก็คือการจำคำตรงกันข้ามกันนะคะจำหนึ่งคำแล้วก็จำคำตรงข้าม ก็จำทีเดียวได้สองคำค่ะ ไปดูกันค่ะคำแรก เปิดต้องคู่กับปิดค่ะ เปิดปิดคำว่าเปิด ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า open open O P E N open เปิด ปิด close close C L O S E close ปิด เปิด open close ปิด เปิด open close ปิด open close open close ขาวก็คู่กับดำ ขาวกับดำ ขาวดำนะคะคำตรงกันข้ามนะ ขาวภาษาอังกฤษใช้คำว่า white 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 W H I T E W H I T E white สีขาว สีดำใช้คำว่า black black B L A C K black white black white black ขาวดำ ร้อน ตรงข้ามกับเย็นค่ะ ร้อน hot hot เย็น cool cool เย็น cool hot H O T hot ร้อน cool C O O L cool เย็นนะคะ cool เนี่ยฮะ เห็นได้ในกระป๋องนะคะ แป้งตางูค่ะ cool นะคะ เย็น hot cool นะคะ ร้อนเย็น เปียก ตรงข้ามกับแห้ง เปียกภาษาอังกฤษใช้คำว่า wet wet เปียกนะคะ W E T นะคะ W E T wet แห้งใช้คำว่า dry dry D R Y dry แห้ง wet เปียก dry แห้งนะคะ ต่อมา south south คำตรงข้ามคือคำว่า north north south คือทิศใต้ค่ะ south ทิศใต้นะ ทิศใต้ตรงข้ามกับทิศเหนือค่ะ north north ทิศเหนือ south north south north ทิศใต้ ทิศเหนือ ทิศตะวันออก ตรงข้ามกับทิศตะวันตกค่ะ ทิศตะวันออก east east ทิศตะวันออก E A S T east east ทิศตะวันตก west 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 ทิศตะวันตกนะคะ east west High low high low high สูง low ต่ำ high สูง low ต่ำ high low Near far near far near แปลว่าใกล้ค่ะ near ใกล้ ดังนั้นคำว่า far แปลว่าไกลค่ะ F A R far แปลว่าไกลนะคะ near ใกล้ far ไกลค่ะ ต่อมา poor poor แปลว่าจน ตรงข้ามกับจนคือ wealthy wealthy แปลว่ามั่งคั่งร่ำรวยนะคะ wealthy poor จน wealthy มั่งคั่งนะคะ บางคนอาจจะใช้คู่คำว่า rich rich ที่แปลว่ารวยก็ได้ค่ะ Many many แปลว่าเยอะมากนะคะ มีจำนวนเยอะนะคะ many จำนวนเยอะตรงกันข้ามกับ few จำนวนน้อยค่ะ few F E W few จำนวนน้อย many few dirty dirty แปลว่าสกปรก ตรงข้ามกับสกปรกก็คือ clean clean สะอาดค่ะ dirty สกปรก clean สะอาด Long long แปลว่ายาว long ยาว ตรงข้ามกับยาวก็ short short สั้น long ยาว short สั้น long ยาว short สั้นนะคะ อ้วน ตรงข้ามกับผอมเนาะ อ้วนภาษาอังกฤษใช้คำว่า fat fat อ้วน ผอม slim slim ผอม อ้วน fat ผอม slim slow slow แปลว่าช้า ตรงข้ามกับช้าคำว่า fast fast เร็ว slow ช้า fast เร็วนะคะ Light light แปลว่าสว่างนะคะ the light ก็คือหลอดไฟเนาะ light ก็คือคำว่าสว่างค่ะ สว่างตรงข้ามคำว่า dark dark มืดนะคะ ฝ่ายสว่างกับฝ่ายมืดนะคะ dark แสงสว่างก็คือ light dark ก็คือแบบความมืดนะคะ เล็กกับใหญ่ เล็ก small small เล็ก ใหญ่ big big ใหญ่ เล็ก small ใหญ่ big pretty pretty สวยนะคะ pretty แปลว่าสวยเนาะ ตรงข้ามกับสวยก็คือ ugly ugly ขี้เหร่ ขี้เหร่ ugly ขี้เหร่ Pretty สวย ugly ขี้เหร่ ต่อมา lose lose แปลว่าหายนะคะ มันหายไปอะของหายอะไรแบบนี้ค่ะ lose หายแล้วก็ตรงข้ามคือ find find พบนะคะ ค้นพบหาเจอนะคะ ใช้ find ถ้า lose ก็คือหาย stupid stupid โง่ stupid โง่ ฉลาด clever clever ฉลาดนะคะ stupid โง่ clever ฉลาด ช้อน ใช้กับส้อม ช้อน ส้อม ช้อน spoon spoon S P O O N spoon ช้อน ส้อม fork fork F O R K fork ส้อม spoon fork spoon fork หมา dog dog แมว cat cat หมากับแมว หมาแมว dog cat dog cat สุขสบายใจ สุขสบายใจ happy happy เศร้าใจ sad sad happy sad happy sad นะคะ happy ก็คือแบบสุขสบายใจนะคะ แบบมีความสุขนั่นแหละ สุขสบายใจ แล้วก็ sad ก็คือเศร้าใจ หัวเราะ ตรงข้ามกับร้องไห้เนาะ หัวเราะ laugh laugh L A U G H laugh หัวเราะ ร้องไห้ cry cry C R Y cry ร้องไห้ laugh cry laugh cry หัวเราะ ร้องไห้ ดี กับไม่ดี ดีก็ good good ไม่ดี bad bad ไม่ดี wide wide กว้าง wide กว้าง กว้างต้องคู่กับตรงข้ามกับแคบ narrow narrow แคบ narrow แคบ wide narrow wide narrow ถูก ต้องตรงข้ามกับแพง ถูก cheap cheap C H E A P cheap ถูก แพง expensive expensive แพง cheap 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 expensive โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เวลาท่องก็ท่องเป็นคู่นะคะ จะได้จำคำศัพท์ได้เยอะๆเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือไปกดไลค์ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ จะเอาคำศัพท์ไปลงไว้ที่นั่นเนาะ ไปจดคำศัพท์ได้ในเพจนะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ห้าสิบเก้า abc นะคะ ใครอยากเขียนคอมเมนต์อะไรใต้คลิปได้เลยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไร มีคำแนะนำอะไร เขียนให้กันแบบน่ารักน่ารักสุภาพสุภาพนะคะ Thank you for watching. See you next video. Bye.